สวัสดีครับ ผม MILE NOIRNESS วันนี้จะมารีวิว SG Candy Toy Flying Falcon Progrise Key นะครับ ซึ่งเป็น Progrise Key ร่างเสริม Kamen Rider Zero One Kamen Rider Zero One Flying Falcon นะครับ หากน้องเจ้าตัว Progrise Key นี้ไปเล่นกับ DX Force Riser เพื่อใช้แปลงร่างเป็น Kamen Rider Jin ได้นะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับผม นี่คือ SG Candy Toy Flying Falcon Progrise Key นะครับ Ability Wing นะครับผมเป็นรูปนกเหยี่ยวนั่นเองนะครับ เปิดมาด้านในก็จะเป็นรูปของโครงดุกเหล็กนกเหยี่ยวนะครับ ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสี Progrise Key คือเป็นสีชมพูนะครับผมลำโพงตรงนี้นะครับผม ด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านข้างปุ่มกดเล่นตรงนี้นะครับด้านหลังใช้ฐาน LRCC 2หนุ่มด้วยกันนะครับ ด้านข้างแบบนี้นะครับผม ด้านล่าง ด้านบนปุ่มกดเล่นไม่ได้นะครับผม โอเคลองฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับผม
Falcon's ability. 01 Driver. Fly to the sky. Flying Falcon. Spread your wings and prepare for a force. Shut Riser. Flying Falcon. Spread your wings and prepare for a force. Mitsumo Shinrai.net. Flying Falcon. Wing.
ก็มีแค่นี้นะครับผม ครับก็จบคลิปแล้วครับสำหรับการรีวิว SG Candy Toy Flying Falcon Progrise Key นะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ หากผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็จบคลิปแล้วครับไว้เจอกันต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ